สโมสรบาเยิร์น มิวนิคได้จัดพิธีอำลาหลังเปิดบ้านเอาชนะโวล์ฟสบวร์กไปได้ 2-0 ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ยืนยันแล้วว่า เอริค ชูโป-โมติง กองหน้าตัวโจ๊กเกอร์ และบูน่า ซาร์ แนวรับตัวสำรอง เตรียมออกจากสโมสรหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้เป็นที่แน่นอนแล้ว โดยที่สัญญาของแข้งสองรายนี้กำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ และก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่าทางเสือใต้ก็ยังมีความลังเลที่จะเก็บเอริค ชูโป-โมติง หัวหอกชาวแคเมรูนวัย 35 ปีเอาไว้ โดยที่อาจจะรอให้กุนซือคนใหม่เข้ามาตัดสินอนาคต แต่อย่างไรก็ตาม ในเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ยักษ์ใหญ่จากแคว้นบาวาเรียที่เล่นในบ้านนัดสุดท้ายของซีซั่นไปแล้ว โดยหลังการแข่งขันที่สนามอัลลิอันซ์ อารีนาก็ได้มีการจัดพิธีอำลาทั้งชูโป-โมติง และบูน่า ซาร์ ตามธรรมเนียมของสโมสรต่อหน้าแฟนบอลกว่า 75,000 คน และทางแม็กซ์ เอเบิลที่เป็นผู้อำนวยการกีฬาของบาเยิร์นก็กล่าวอำลาผ่านสื่อของสโมสรว่าเราขอขอบคุณเอริค ชูโป-โมติง กับบูน่า ซาร์สำหรับ 4 ปีที่พวกเขาประสบความสำเร็จร่วมกับทีม ทั้งสองคนมีส่วนช่วยให้บาเยิร์น มิวนิคเป็นแชมป์ลีก 3 สมัย รวมไปถึงฟุตบอลสโมสรโลก และเยอรมันซุปเปอร์คัพ เราขอให้พวกเขาทั้งคู่พบแต่สิ่งที่ดีที่สุดในอนาคต ซึ่งทางเอริค ชูโป-โมติง เตรียมจบช่วงเวลา 4 ฤดูกาลหลังย้ายมาจากปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยสถิติการลงเล่นไป 122 นัด ยิงไป 38 ประตู กับอีก 13 แอสซิสต์ และแม้ว่าเขาจะมีอาการป่วย จนทำให้ไม่สามารถมาเข้าร่วมพิธีได้ แต่แข้งรายนี้ก็ได้ส่งข้อความตอบกลับมาว่า ผมขอขอบคุณสโมสรบาเยิร์น มิวนิคแห่งนี้สำหรับช่วงเวลาอันแสนพิเศษ การได้เล่นให้ทีมที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ มันเป็นความฝันของผมมาโดยตลอด ผมจึงทุ่มเททุกอย่างเพื่อทีมและแฟนบอลที่สุดยอดเช่นนี้ ในขณะที่ทางบูน่า ซาร์ที่ย้ายเข้ามาพร้อมกัน แม้ว่าเขาจะได้ลงสนามไปเพียง 33 นัดในช่วงตลอด 4 ปี แต่กองหลังชาวเซเนกัลวัย 32 ปี ก็ยังมีความรู้สึกที่ดีกับสโมสร โดยเขาได้กล่าวอำลาว่า ผมมีความสุขมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรอันยิ่งใหญ่แห่งนี้ ผมขอขอบคุณทุกคนในทีม รวมไปถึงการสนับสนุนอันยอดเยี่ยมของเหล่าแฟนบอล ผมจะจดจำบาเยิร์น มิวนิคไว้ในหัวใจตลอดไป และหลังจบการแข่งขันในวันเดียวกัน ทางเสือใต้บาเยิร์น มิวนิคก็ได้จัดพิธีอำลาให้แก่อันเดรส จุง หนึ่งในบอร์ดบริหารอีกด้วย แต่มันก็ไม่มีการทำแบบนั้นให้กับทางโทมัส ทูเคิลกุนซือของทีมที่เตรียมอำลาจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจช่อง TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ